สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง domo 97 พูดคุยเรื่องราวฟุตบอลเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับผมโดโมครับ กับคลิปหลังเกม FC Bayern ครับ ที่ก็ล่าสุดก็เมื่อคืนถูกไหมก็บุกไปเอาชนะสตุทท์การ์ทได้ 2-1 นะ ก็เป็นเกมที่ ไปแอบเสียวตอนท้ายตอนแรกก็มาพอได้หน่อย นะเดี๋ยวคุยกันว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ นะก็เกมนี้ก็ถือเป็นเกมสำคัญนะ เพราะว่าในช่วง วันศุกร์เนาะ คืนวันศุกร์มีเกมบิ๊กแมตช์นะที่ดอร์ทมุนด์เอาชนะไลป์ซิกไปได้ เพราะฉะนั้น ก็ส่งผลให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนนะครับ และสำคัญมากคือว่าความมั่นใจทุกอย่างดอร์ทมุนด์ตอนนี้มาเต็ม เพราะว่าพวกเขานับตั้งแต่กลับมาเตะเนาะนะที่บุนเดสลีกามีการเบรกหนีหนาวถูกไหมครับ นับตั้งแต่กลับมาเตะเนี่ยดอร์ทมุนด์ ในปี 2023 นี่คือชนะทุกนัดนะชนะ 100% นี่คือฟอร์มการสตาร์ทช่วงปีที่น่าจะดีสุดในประวัติศาสตร์ดอร์ทมุนด์แล้วแหละ นะ ก็ถือว่าทำดีมากนะก็ทำให้มันก็กดดันฝั่งบาเยิร์นแทนนะครับ เพราะว่าพอดอร์ทมุนด์ชนะปั๊บบาเยิร์นก็ตกลงมาเป็นที่2นะแล้วต้องไล่ตามต่อไป แล้วทีเนี้ยก็โอเคหน่อยเพราะว่าบาเยิร์นจะได้ไปเยือนที่สตุทท์การ์ทนะแล้วปกติแล้วในช่วงหลังเนาะบาเยิร์นไปเยือนสตุทท์การ์ทส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นบาเยิร์นที่สามารถชนะได้นะครับอาจจะเป็นเกมที่แบบ สูสีบ้างอะไรบ้างแต่ว่าส่วนมากชนะ นะก็อ่ะมาซึ่งก็แน่นอนนะเพราะว่าสตุทท์การ์ทได้แชมป์ล่าสุดคือปี 2007 ถูกไหม ไล่เรียงมาตั้งแต่นั้นมาตกชั้นไป2รอบนะครับระดับทีมมันก็ไม่ได้เป็นทีมที่แบบระดับคู่คี่สูสีอยู่แล้วนะฮะ นะส่วนอ่ะมาดูแลบดีกว่าเนาะฝั่งของสตุทท์การ์ทครับบูโน่ลาบาเดียจัดมาก็แบรดโลโกนะ back four เป็นอันทอนมาโฟรปานอสสกาดูแล้วก็อิโตะนะฮะ แล้วก็กลางเป็นฮาราคุจินะฮะกาลาซอแล้วก็เอนโดข้างบนเป็นเฟอริชนะครับ เอ็มบัมป้าแล้วก็ดีอาร์สนะฮะส่วนฝั่งบาเยิร์นเนี่ย 4-2-3-1 นะโกเป็นยานซอมเมอร์นะครับ back four เป็นสตานิซิตอุปเมกาโนเดลิกแล้วก็อาฟอนโซเดวีสนะครับกลางเป็นโกเลสกากับคิมมิชนะกลางรุกเป็นทอสมุลเลอร์นะปีกขวาเป็นโคมันปีกซ้ายเป็นมูเซล่ากองหน้าเป็นเอลิกแม็กซิมชูโปโมติกนะครับ ก็ถือเป็นการจัดทัพที่ คือหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเวลากลางสัปดาห์ถ้าว่าจะเล่นเกมยุโรปเกมสำคัญแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรเงี้ย มันก็จะมีอยู่2อย่างก็คือว่า สุดสัปดาห์ rotation เลย หรือนะสุดสัปดาห์ลองทีมจริงเลย มีอยู่2อย่าง แต่ถ้านับตามฟอร์มการเล่นตอนนี้จริงแล้วเนี่ยผมมองว่า ชุดนี้เนี่ยชุดที่ลงเล่นวันนี้เนี่ยนะฮะ อาจจะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง ในเกมเจอกับ ทางด้านของเปเชกลางสัปดาห์นี้ก็ได้ นะเพราะว่า ก็ได้ลองไปเลยว่าถ้าหากว่าเราไม่มีปาวาลงเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือปาวาต้องบอกเลยว่า ช่วงหลังเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีโดยเฉพาะถ้าหากว่าเล่นเป็นแผนหลัง3ถูกไหม แล้วเขาเป็นเซนเตอร์ขวาเนี่ยนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีนะ แต่แน่นอนว่าปาวาโดนแดงปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้เขาก็จะไม่ได้ลงเล่นถูกไหม แล้วทีเนี้ยถ้าดูตามแผนตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นไปตามวิถีเดิมก็คือ ริมเส้นสามารถขึ้นเกมได้คล้ายๆกับวิงแบ็ก เวลาบิวอัพหรือว่าดันเกมรุกเต็มสูบเนี่ยหลังเราก็จะเหลือ3คนเหมือนกัน ซ้ายนี่ก็เป็นเดวี่ ขวานี่ก็เป็นโคมัน ข้างหลังกองหน้า2คนเป็นโทมัส มุลเลอร์กับมูเซล่ากองหน้าเป็นชูโปโมติงมันก็จะสลับ สวิชแผนระหว่าง 4-2-3-1 กับ 3-4-3 ได้ 3-4-3 โดยที่ไอ้3ตัวหน้ามีกองหน้า1คนก็คือชูโป้แล้วก็ข้างหลังกองหน้าเป็นมูลเลอร์กับทางด้านของมูเซล่าเราก็จะสามารถ overload เกมรุกได้อย่างเต็มเหนียว นะครับนี่คือวิธีการที่สามารถจะเปลี่ยนได้ระหว่างเกมนะจากผู้เล่นที่มีในตอนนี้แล้วจริงแน่นอนนะถ้าปีกถ้าเราจะเลือกสักคนหนึ่งถ้าจะใส่คนเดียวเนี่ยมันก็ต้องโคมันอยู่แล้ว นะฮะ ตามนี้ซึ่งก็ลงไปเจอกับสตุ๊ทท์การ์ทเนี่ยเอาจริงตอนช่วงเริ่มเกมเนี่ยผมพูดตามตรงว่าค่อนข้างจะเสียวหน่อยเพราะว่าเริ่มเกมมาฝั่งสตุ๊ทท์การ์ทมาดีมากเลยบีบดีมาก นะครับบีบถึงตัวบีบอัดเร็ว แล้วทำให้การขึ้นเกมบาเยิร์นเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรคืออย่างยานซอมเมอร์อย่างเงี้ย หลายหลายคนก็บอกว่ายานซอมเมอร์ใช้เท้าดีแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามุมผมมองว่าเขาก็อยู่ในระดับกลางๆพอช่วยได้ แต่อย่าให้ไปเซตเกมตลอดเวลา คือแน่นอนมันคงยากที่จะมาหาโกเก่งแบบ เอาไหมใช้เท้าแบบนอยเออร์ เซฟได้ไอ้ซอมเมอร์เซฟได้อยู่แล้วแต่ว่าใช้เท้าเนี่ยมันก็จะมีลูกดึงหลบงึกงักใช่ไหมบางทีพลาดบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหากันไป นะอย่างตอนที่ต้นเกมสตุ๊ทท์การ์ทบีบเยอะเนี่ย นะมันก็เห็นชัดว่าซอมเมอร์แอบมีเสียวๆอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าบาเยิร์นก็สามารถสร้างโอกาสได้ต่อเนื่องนะโอกาสสำคัญเนี่ยมีผมว่า2ครั้งก่อนจะยิงได้มี2รอบ รอบแรกก็คือจังหวะที่ทางฝั่งขวาคิงส์โคมันเปิดครอสดีมากนะแล้วก็เป็นโกเลสกาที่เป็นคนพุ่งโฉบไปมง นะครับ แต่ว่าติดเซฟเบรดโลเนาะนะแล้วก็มีจังหวะที่มูเซล่าใช่ไหมลากตัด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 เข้าไปโอ้โหแม่งเลี้ยงฝ่าผู้เล่นฝั่งสตุ๊ทท์การ์ท เยอะมาก จนไปจบ นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตู นะสองโอกาสสำคัญตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มั่นใจได้มากขึ้นว่าวันนี้นะน่าสนใจว่าบาเยิร์นน่าจะมาโอเคคือเสียวๆไอ้เสียวๆก็คือประมาณสัก10นาทีแรก โดนตอนที่โดนฝั่งของสตุทท์การ์ทบี้นะ แต่พอเวลาผ่านไปมันก็เริ่มที่จะเป็นเกมที่บาเยิร์นสามารถ control ได้มากขึ้น นะครับทีเนี้ยบาเยิร์นก็สามารถยิงขึ้นนำได้ก่อนอ่ะก่อนจะยิงขึ้นนำเนี่ยมันมีจังหวะไอ้นี่ก่อนเนาะ มีจังหวะสำคัญนะก็คือจังหวะที่ทางด้านของ มัสไทลิกเนี่ยเซฟประตูนะครับ จังหวะสุดท้ายเลยนะนึกว่าจะโดนไปแล้วนึกว่าโดนเล่นไปแล้ว นะครับเพราะจังหวะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทางด้านของ ซอมเมอร์เนี่ยขึ้นไปพลาด แล้วคือแย่งกับมาร์คโรปานอสถูกไหม จะไปคว้ามาร์คโรปานแต่บอลมันถึงหัวมาร์คโรปานอสก่อน นะแต่ดีนะคือถ้าดูณตรงนั้นเนี่ย ต้องชมเลยเรื่องของ reaction ของเดลิก เพราะว่าตอนแรกมันก็ยืนคุมอยู่นี่ถูกไหมยืนคุม แต่พอบอลมาปั๊บ active ทันทีเลยฟึบแล้วก็กระโดดเตะเคลียร์ออกมา ลูกนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าหากว่าโดนนำไปก่อนโมเมนตัมเกมก็คงอาจจะไม่ใช่แบบ แล้วสำคัญกว่านั้นคือเซฟปั๊บยิงปุ๊บนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยแป๊บเดียวบาเยิร์นค่อยๆค่อยๆสร้างเกมขึ้นไปตามจังหวะไม่ใช่จังหวะโต้กลับไม่ใช่จังหวะ ไม่ใช่จังหวะแบบเรื่องไง โต้กลับไปอ่ะนะฮะค่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเสร็จปั๊บคิมมิดให้กับมูเซล่าพลิกมา แล้วก็แปะต่อให้กับทางด้านของมัสไทลิกลองดูลองยิงไกลและลูกนี้ต้องบอกว่ายิงอาจจะไม่ได้เต็มเหนียวมากแต่ว่าจังหวะค่อนข้างดีเพราะว่ายิงปั๊บตกพื้นถูกไหมซึ่งพอตกพื้นปั๊บเนี่ยทางด้านของเบรดโลเนี่ยก็ เซฟไม่โดนกะจังหวะพลาด ยิงปั๊บก็เลยเข้าไปเลยก็เลยกลายเป็นประตู 1-0 ที่บาเยิร์นขึ้นนำก่อนนาที 39 นะยิงไกล มานาทีดีด้วยแล้วก็ต้องชมเดลิกเพราะเดลิกเหมือนที่บอกเมื่อกี้เป็นคนสำคัญของเกมนี้ก็คือเซฟประตูปั๊บยิงประตูปุ๊บนะครับช่วยได้เยอะนะช่วยได้เยอะนะครึ่งแรกเนี่ยจบไปที่ทางฝั่งของบาเยิร์นก็จะเหนือกว่าเล็กน้อย นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าในภาพรวมเนี่ยนะฮะเกมนี้เนี่ยนะครับฝั่งสตุทท์การ์ทก็ไม่ได้ดูจะเล่นงานบาเยิร์นได้เยอะขนาดนั้นยกเว้นต้นเกมที่บีบดีมากนะ บีบ press ดีมากแต่นอกนั้นเนี่ยก็พอถูไถ ไอ้รูปเกมแบบนี้พอดูจบปั๊บเนี่ยที่รู้สึกก็คือว่า มันยังผ่อนคลายกว่าหลายๆเกมที่สมมติว่าแบบครองบอลเยอะสร้างโอกาสเยอะแต่ยิงไม่ได้นะ ประมาณนั้นแต่ส่วนมากก็เป็นบาเยิร์นเนี่ยแหละที่ control เกมในภาพรวม นะครับครองบอลมากกว่ายิงมากกว่าเล็กน้อยวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าออกมาโอเคในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับและมากกว่านั้น เพราะว่าก็คือครึ่งเวลาหลังเริ่มมาไม่นาน ก็สามารถจะยิงได้เอาจริงวันนี้อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือจามามูเซล่าที่กลับมาเล่นได้ดีขึ้นแล้วเอาจริงกลับมาเล่นดีขึ้นหลายนัดแล้วแหละนะฮะแต่วันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์เกม มีเยอะมาก ไอ้จังหวะเลี้ยงฝ่าจังหวะพลิกบอลพิงบอลเลี้ยงลุยเนี่ย มูเซล่ามีส่วนเยอะมาก แล้วก็จังหวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามูเซล่าเป็นผู้เล่นที่ดึงตัวประกบฝั่งของสตุทท์การ์ทมาเต็มสูบเลย ตรงนี้แล้วก็แทงต่อที่ว่างให้กับทางด้านของโทมัสมุลเลอร์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเอาจริงถือว่าดีแล้วแหละ เอาจริงจะเห็นว่ามีผู้เล่นตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย3คนพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปข้างหน้าถูกไหม นะฮะซึ่ง แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับเขาก็เลยแปะบอลต่อให้กับทางด้านของ เอริกแม็กซิมชูโปโมติง และทีนี้ก็หลุดเลย เพราะว่าการคุมภาพแรกเมื่อกี้จะเห็นว่าการคุมฝั่งสตุทท์การ์ทลายมันกระโดกกระเดกถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่โดนเช็คและลายล้ำหน้า ก็เลยเป็นฝั่งของ ชูโมติงเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงประตูเข้าไปได้ ขึ้นนำเป็น 2-1 ตอนนาทีที่ 62 นะต้นเกมครึ่งหลัง นะครับก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะมันก็น่าจะเบาลงมันก็น่าจะสบายขึ้น นะสำหรับฝั่งบาเยิร์นแล้วก็แน่นอนว่าพอนำปั๊บนะสิ่งแรกที่นาเกิลส์มันทำก็คือการเปลี่ยนตัว ซึ่งถามว่าที่ทำเนี่ย มันผิดแปลกไหมก็คงต้องบอกว่าไม่นะเพราะว่า ในเกมกลางสัปดาห์เดี๋ยวเตรียมจะมีเกมสำคัญกับทางด้านของ เปเช่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาเล่นบ้าง นะครับอาจจะเป็นในแง่ของทั้งเรียกความฟิตแล้วก็ทั้งในแง่ของให้โอกาสสำรองบ้างก็เปลี่ยน3ตัวหน้าเลยทันที นะครับ เคยเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยไอการเปลี่ยนตรงเนี้ยผมบอกแล้วผมว่ามันก็ไม่ผิดหรอกแต่ผิดที่ตัวที่ลงไป เพราะนาบรีเนี่ยก็ไม่อยู่ในช่วงท็อปเท่าไหร่นะมีขึ้นมีลงมานี่กำลังเรียกความฟิตอยู่นี่ไม่ว่าอะไรมากแต่ว่าซาเน่เนี่ยนะซาเน่เนี่ยไม่รู้ว่า ใจนี่คิดอะไรอยู่นะสมก็เป็นผู้เล่นศิลปินคือถ้าเล่นท็อปก็ท็อปไปเลยแต่ถ้าวันไหนไม่ดีนี่ก็โอ้โห เสียบอลง่ายมาก นะเสียบอลง่ายมากขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งของสตุทท์การ์ทเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเอาจริงก็ลืมพูดถึงกลับมาครึ่งหลังเขาเปลี่ยน DR ออกแล้วก็ส่งตองกีคูลิบารีลงมาก็เป็นตัวความเร็วเนาะนะตองกีคูลิบารี ก่อนที่สักพักนึงเขาก็จะเริ่มเปลี่ยน ทางด้านของเตียโกโทมัสแล้วก็ เปเรียใช่ไหมควรเปเรียเนี่ยลงมาเนี่ยนาที74คนยิงประตูเนี่ยนะครับก็คือว่าง่าย คือเปลี่ยนหมด พอเข้าสู่ช่วง15นาทีสุดท้ายในฝั่งสตุทท์การ์ทเปลี่ยนโหมดข้างหน้า ซึ่ง ก็ไม่แปลกเพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาใช้พลังเยอะมากในการบีบกองหลังบาเยิร์นเวลาบิวอัพ นะเขาก็เลยเปลี่ยนตัวแบบเร็วๆมาวิ่งใส่วิ่งสอดพลิกไปพลิกมา มันก็เริ่มทำให้เกิดปัญหา นะฮะ คือไอตอนชุดที่เปลี่ยนกองหน้าเนี่ยว่ามันมีปัญหาตรงข้างหน้าถูกไหมแต่ว่า พอเริ่มเปลี่ยนข้างหลังเนี่ย นาที82เนี่ย นะครับ ก็จะเกิดความวุ่นวายแหละเพราะอะไรครับคือมันไม่ได้เป็นตามภาพนี่นะมันก็จะเป็นปาวายืนเป็นเซนเตอร์ ร่วมด้วยคนนึง ก็จะเป็นหลัง5หลัง5กลางกาเวนแบชกับคิมมิชใช่ไหมข้างบนเป็นซาเน่มาเน่นาบรีถูกไหม มันก็จะเกิดความวุ่นวายเพราะว่ามันอยู่ระหว่างช่วงที่กำลัง shift แผนน่ะเปลี่ยนแผนน่ะ คืออย่างที่บอกว่าระหว่างเกมเนี่ยตอนถ้าเป็นชุดแรกเราพลิกเป็นหลัง3ได้จริงแต่อันนี้คืออัดมาเป็นหลัง5เลยนะครับเพื่อที่จะเล่นเกมรับตอนท้ายซึ่งถามว่าเสี่ยวไหมโอ้โห บอกเลยเสี่ยวมากพอฝั่งสตุทท์การ์ทโมเมนตัมเริ่มมาแล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวมาแต่ตอน85เปลี่ยนอีกรอบนึงถูกไหม นะครับ เปลี่ยนอีกรอบนึงซึ่งก็จะเป็นตัวแบ็คแล้วก็ตัวกองกลาง นะสำหรับฝั่งของสตุทท์การ์ท ก่อนที่จะมาได้ประตูนะครับซึ่งสำคัญมากไอ้ประตูตอนท้ายของฝั่งสตุทท์การ์ทเพราะอะไรครับ เพราะว่า คือจริงผมเชื่อนะว่าถ้าสตุทท์การ์ทยิงเร็วกว่านี้สัก10นาทีผมว่ามีเสียวกว่านี้เยอะ เสียวกว่านี้เยอะ นะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยมายิงนาที88จังหวะเปิดจากริมเส้นนะครับซึ่งไอ้ขึ้นเกมริมเส้นคุณจะเห็นเลยว่าตรงนี้เอาดูตรงพื้นที่ตอนเปิดก่อนนะ กาเวนแบชโอ้โหหัวหมุน โดนเขาพลิกไปพลิกมา เสร็จอันนี้ถ้าถามว่าจะผิดตรงไหนก็ต้องบอกว่าการดูแลพื้นที่ไม่ได้ดูแลได้ดีพอนะ คือในกรอบเขตโทษตัวผู้เล่นเยอะ อัดไปเลย6ตัวน่ะเห็นไหมน่ะ แต่ริมเส้นเนี่ย มีตัวน้อยจนกลางเนี่ยต้องออกมาช่วยริมเส้นก็คือกาเวนแบช สุดท้ายโดนลุมชิ่งไปชิ่งมาโดนเปิดตัดเข้าไป อันนี้คือผิดแรกแหละผิดแรก อันต่อมาคืออะไร อันต่อมาคือจังหวะที่ขึ้นโหม่ง คุณจะเห็นเลยว่าไม่มีใครขึ้นโหม่ง จริงจัง มันก็ไม่แปลกว่าพอเขาบอมใส่ไปเขาก็โหม่งใส่เข้าให้เลย มันก็เรียบร้อย นะครับสำคัญเนี่ยก็คือจังหวะการเทคตัวนั่นแหละ ตอนหลังเนี่ยพอเนื้อไหมมันไม่เทคตัวฝั่งบาเยิร์นไม่เทคตัว จะมีตัวผู้เล่นเยอะกว่าเขา ให้ไปเลย10คนในกรอบเขตโทษถ้าคุณไม่เทคตัวขึ้นโหม่งตอนเขาแย่งโหม่งกันเนี่ย มันจะไปชนะการโหม่งได้ยังไง ก็เลยโดนนะก็เลยโดนก็เป็นจังหวะที่ทางฝั่งของชื่ออะไรนะควรเปเรียใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นประตูแรกของตัวนี้นะในบุนเดสลีกานะ นาที 88 ยิงขึ้นนำไปได้ยิงตามมาได้เป็น 2-1 นะครับก็เสียวๆนะเพราะว่าตอนท้ายสุดเนี่ย มันก็จะมีจังหวะที่ตองกีคูเดเวอรี่โหม่งใช่ไหม ตอนทดเจ็บนาทีท้ายๆแล้วเนี่ย ถ้าโดน 2-2 ไปเนี่ยแต้มหล่น เรื่องลุ้นแชมป์นี่ก็ลำบากไปอีกแต่ดีแหละนะสุดท้ายจบเกม 2-1 บาเยิร์นสามารถบุกชนะสตุทท์การ์ทได้ รูปเกมภาพรวมเนี่ยก็จะมีเสียวตอน10นาทีแรกถูกไหมหลังจากนั้นก็ดีขึ้นมายิงลูก1ได้กลับมาต้องคือหลังยิงลูก2เสร็จปั๊บเริ่มเปลี่ยนตัวปั๊บมันเริ่ม drop นะแล้วฝั่งสตุทท์การ์ทโมเมนตัมเริ่มมามากขึ้นมากขึ้นยิงได้ตอนท้าย แล้วก็มาเสียวตอนทดเจ็บแต่ว่าสุดท้ายบาเยิร์นก็ยังสามารถที่จะเก็บ3แต้มได้ นะครับก็ถือว่าเป็น3แต้มสำคัญนะของบาเยิร์นเพราะว่ามันก็มีเกมกลางสัปดาห์รออยู่เนาะ ไอเรียกว่าสมาธิไม่ต้อง shift ไป shift มาอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะ ดูให้ดีนะกับสถานการณ์ต่างๆสถิติเนี่ยตามภาพนะครับบาเยิร์นดีกว่าเล็กเล็กน้อยนิดเดียวนะแต่เหมือนที่บอกถ้านับครึ่งแรกผมรู้สึกสบายใจในการดูมากกว่าเกมที่เรากดดันคู่แข่งเยอะแต่ยิงไม่เข้า นะครับ ก็โอกาส14ครั้งตรงกรอบ6ครองบอล 61% ส่วนสตุทท์การ์ท11ครั้งตรงกรอบ4ครองบอล 39% นะก็จะเห็นว่า แต้มเนี่ยมันขี่กันอยู่นะครับดอร์ทมุนด์เขายังไม่แพ้ใครนะดอร์ทมุนด์เขายังเรียกว่า ทำดีอยู่10เกมเนี่ยนะครับผ่านไปเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ นะก็ไม่แปลกที่พวกเขาเนี่ยจะขึ้นมามีแต้มเท่ากันที่49คะแนนแต่บาเยิร์นก็ยังต้องทำแต้มทำคะแนนต่อไปตอนนี้ที่ได้เปรียบก็คือลูกได้เสีย เป็นหนึ่งในทีมที่ยิงได้เยอะที่สุดในยุโรปนะครับ ตามนี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะเส้นทางการลุ้นบุนเดสลีกาจะเป็นยังไงต่อแล้วก็แน่นอนครับเกมกลางสัปดาห์นี้ในเกม UEFA Champions League จบลงอย่างไรเดี๋ยวเรามาตามมาต่อนะฮะก็คิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของ domo 97 ด้วยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของ domo 97 ต้องขอลาไปก่อนครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ